สวัสดีครับ FC ช่องบ้านนอกเสาะกราว by Siraphob นะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดคุยนะครับ แชร์ความคิดเห็นนะครับกับพี่น้อง FC นะครับ ในเรื่องของ การเลี้ยงวัวนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวสักเท่าไหร่นะครับจะมาให้ดูนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการ ล้อมนานะครับล้อมที่นา สำหรับท่านที่ มีที่นาก็จะล้อมที่นาไว้นะครับ ไว้ปล่อยวัวเจ้าของไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย ซึ่งทุกวันนี้ก็เริ่ม พากันล้อมกันเยอะแล้วนะครับ ล้อมทั้งที่นาหรือเป็นสระน้ำนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับ คือจะเอามาให้พี่น้องดูว่าอนาคตข้างหน้านะครับ จะมีการล้อมที่นาใครที่นามันนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงวัว ของตัวเองในพื้นที่ของตัวเองนะครับ นี่นะครับ พวกสระน้ำ ต่างๆนะครับ ก็เริ่มล้อมกันเกือบทุกสระแล้วนะทุกวันนี้เพราะอะไรเขาถึงล้อมสระ แต่ก่อนนะครับมีแต่การเลี้ยงวัวนะครับวัวเยอะวัวลงไปกินน้ำ ก็ธรรมดาครับลงไปก็ถ้าเป็นวัวนะครับ ก็กินเสร็จก็จะขึ้นมานะครับ แต่ทุกวันนี้ด้วยจำนวนของประชากรของควายนะครับ เพิ่มมาเยอะ แต่ควายไม่เหมือนวัวนะครับ เวลาลงสระของคนอื่นนี่ลงไปกินน้ำแล้วมันจะนอนด้วยนะครับ ทำให้สระของเขาพังน้ำเน่าเหม็นอะไรเงี้ยนะครับ ปลาตายอะไรเงี้ยก็เลยเกิดการ ล้อมสระไว้นะครับสระใครสระมันนะครับ ห้าม ควายลงนะครับนี่มันก็มากระทบกระเทือนกับฝูงวัวของเราด้วยนะครับมันก็จะหาที่กินน้ำได้ยากขึ้นนะครับ ก็เนื่องจากการล้อมสระล้อมที่นาอย่างนี้นะครับ ซึ่งต่อไปนะครับล้อมอย่างนี้แล้วนะครับนาข้างเคียงนะครับ ถ้าเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายต่อไปเขาก็ คงจะล้อมต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับ อนาคตข้างหน้าก็อาจจะปล่อยทุ่งกันยากแล้วนะสำหรับท่าน ที่อยากจะเลี้ยงวัว แต่ไม่มีที่นาตัวเองเป็นเจ้าของอันนี้ครับ ก็ ควรพินิจพิจารณา นะครับ พินิจพิจารณา คิดให้ดีนะครับเผื่ออนาคตข้างหน้านะครับ ดูสภาพพื้นที่แถวบ้านเราว่า เราสามารถที่จะปล่อยเลี้ยง ตามทุ่งโดยทั่วไปได้ ไหมนะครับเพราะว่าแนวโน้มการล้อมที่ไร่ที่นาแบบนี้ก็ มี เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีไร่มีนาแต่อยากจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างนี้ก็ อาจจะยากนะครับ อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ต่อไป อย่างส่วนของผมเองผมก็สละที่นาไปประมาณไร่หนึ่งครับขุดสระแล้วก็ ถมดินไว้ปลูกหญ้าไว้ให้วัวกินนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไว้ปลูกผักปลูกอะไรกินเองเหมือนกัน นะครับ แต่บางเจ้าเขาก็จะล้อมเต็มนาทั้งผืนแบบนี้เลยนะครับนี่ ซึ่งในหมู่บ้านแถวนี้ก็ปีนี้ก็ล้อมไปเยอะนะครับ เยอะมากแล้วนะครับ เป็นร้อยไร่แล้วนะครับ ก็ อีกไม่นานก็คงจะล้อมต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามีคนล้อมฝั่งหนึ่งแล้ว อีกเจ้าหนึ่งก็แค่ล้อมอีกฝั่งสองฝั่งก็จะได้แล้วนะครับนี่ ก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับ ใครที่ จะลงทุนเลี้ยงวัวปล่อยทุ่งนะครับ แต่ที่นาของตัวเองอาจจะมีหรือมีน้อยอะไรนะครับ ก็ลองพินิจพิจารณา อย่างคิด ตรีตรองดูว่าอนาคตข้างหน้ามันจะออกไปในแบบไหนนี่ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับ FC ของช่องบ้านนอกเสาะกราวนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อท่านที่กำลังคิดกำลังจะลงทุนอะไรนี่ก็ ระวังในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านมีพื้นที่ปลูกหญ้า มีที่นาของท่านเองเยอะ อันนี้ก็ ไม่น่าเป็นปัญหานะครับสำหรับการเลี้ยงของท่านนะครับนี่ แต่ว่า เท่าที่เห็นตอนนี้ก็มีการล้อมไร่ล้อมนากันเยอะ ทำให้พื้นที่ในการปล่อยหากินของวัวควาย ปล่อยไร่ทุ่งก็จะน้อยลงนะครับ อันนี้ก็ฝากให้คิดด้วยนะครับ ยังไงก็ฝาก FC ช่องบ้านนอกเสาะกราวนะครับ มีเรื่องอะไรอยากจะเม้นอยากจะพูดคุยสอบถามกันก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์นะครับ ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับ มีอะไรก็พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ พูดคุยกันเพียงแค่นี้นะครับสัพเพเหระทั่วไปก็ขอลา FC ไปแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ